ฟุตบอลบุนเดสลีกเยอรมันบุยเซียดอทมุลเตรียมเปิดบ้านตอนรับโบคุ่มเวลา3ทุ่ม30นาทีดูบอลสนุกลุ่นมันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเจ้าบ้านดอทบุลลาสุดเกมยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีกบุกไปเสมอโคเปน,นเฮเกนมา1ประตูต่อ1ส่วนในลีกนั้นเปิดบ้านถล่มสตุตการ์มา5ประตูต่อศูนเกมในบ้านนั้นยังไม่แพ้ใครเลยมาแล้วเจนัดติดส่วนทางฝั่งโบคุ่มนั้นทีมรองบวยเกมในลีกลาสุดนั้นบุกไปแพ้โวปัวกมาถึง4ประตูต่อศูนี้เยัน เมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นทางฝั่งโบคุ่มนั้นบุกมา,าชนะได้และเสมอไปอีกหนึ่งนะัดทางด้านสถิตินั้นเรียกได้ว่ายัางตัดสินอะไรไม่ได้มากต้องมาดูฟอร์มณนะปัจจุบันที่เรียกได้ว่านั้นทีมเยือนนั้นเละจริงๆและทางฝั่งดอทมุลน,นั้นต้องการเอาชนะเพื่อเหยียบหัวตารางซึ่งห่างจากจ่าฝูงเพียงแค่4คะแนนทีมเยือนฟอร์มนั้นแทบไม่ไหวแล้วนอกบ้านที่ผ่านมาในลีกแพ้ร,รวดเชื่อได้ว่าเจ้าบ้านนั้นไม่น่าพลาดในเกมนี้ที่เด็ดเสพเขาวินปันทงดอทมุลน,นอนมา3ประตูต่อศูนสนุก ุนมันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ที่เดดเซบเข้าวินด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ